ค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบทำข้าวมันไก่นะคะ นี่ก็คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของกบนั่นเอง นี่ทุกคนทำเองทุกขั้นตอนนะคะ ทุกคน ชอบอะไรก็ใส่เข้าไปเยอะๆกบชอบขิงนะ ปั่นพริกเขียวนะพริกเขียวกระเทียม แล้วก็ขิงนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่อยู่ในหม้อไก่เนี่ยค่ะ เติมน้ำซุปเนี่ยค่ะ น้ำซุปในหม้อนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อยนะซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไว้พูดแล้วก็น้ำลายไหลบีบมะนาวนะคะ ทุกคน นี่ก็คือมื้อเย็นของคุณสานะคะ เราก็จะตักน้ำซุป นี่ค่ะ น้ำซุปใส่ลงไป ไม่มีแตงนะทุกคน อันนั้นในน้ำซุปในถ้วยนั้นมีผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทยนะคะ ทุกคน ให้คุณอำนาจได้สดร้อนๆข้าวมันไก่จะต้องมีแบบนี้เนาะนี่ มาทีนี้เราก็จะมามื้อเย็นของเราตบท้ายด้วยแทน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 ตอนแรกอ่ะ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ แต่เผอิญว่า กบอยากจะบอกทุกคนว่ากบอ่ะ นี่ก็คือข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ กบอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ มันมีเยอะกว่านี้ทุเรียนแต่เผอิญว่ากบอดใจไม่ไหวจริงๆอดใจไม่ไหวจริง ๆ นะคะ ทุกคนทำไมเหรอ <laughs> ได้กินทุเรียนทีไรนะ คือน้ำลายมันก็จะไหลเนาะทุกคนเป็นเหมือนกบไหมกบว่าทุกคนเป็นแหละคนที่ lover นะทุเรียนอ่ะ ทุกคนก็เป็นนะ ถูกไหมมันก็เหลือชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย นี่ค่ะ นี่ น่ากินมากมามันราดกันเลย นี่ทุกคน เชื่อเถอะว่าคนที่ชอบข้าวเหนียวทุเรียนจะ lover เหมือนกบ ตอนแรกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วทุกคนเอ้ย นี่จ้ะ ข้าวเหนียวทุเรียนของกบนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ น่ากินมาก น่ากินสุดๆ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำแล้วเนาะนะขึ้นมาใกล้ๆมืดนี่ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าพี่จูลี่บอกว่าน้องกบเดี๋ยวพี่จะรอกินข้าวเหนียวทุเรียนกบบอกว่ากบแกะกินแล้วไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า แต่มันเหลือชิ้นหนึ่งก็เลยได้เอามาทำนะคะ ทุกคนนี่เป็นไงคะน่ากินไหมคะกบก็มาทักทายด้วยข้าวมันไก่นะคะ ทุกคนจ๋าข้าวมันไก่ แล้วก็ ข้าวเหนียวทุเรียนจ้าทักทายนะคะ ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ บ้านเราก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ทุกคนดื่มน้ำให้ร่างกาย เย็นนะคะ แล้วก็อย่าออกแดดเยอะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ค่อยออกหรือว่าอะไรก็นั่งพักนะคะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆแหละ แม่กบก็บอกว่าลูกวันนั้นอ่ะแม่อยู่ๆแม่ก็แบบเหมือน หายใจไม่ออกเหมือนคนจะเป็นลมอ่ะมันก็บอกแม่ว่าแม่ต้องดื่มน้ำเยอะๆแม่บอกแม่ดื่มน้ำเยอะมาก คือคนปกติเนี่ย อย่างเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยไม่ใช่วัยรุ่นพูดผิดค่ะขอโทษ อย่างเราอายุน้อยๆไม่น้อยหรอกแต่ว่าเรายังรู้สึกเวลาเราอยู่กับความร้อนเรายังรู้สึกว่าเราต้องการน้ำใช่ไหมแม่กบอะเท่าไหร่แล้วคุณอำนาจ60 กว่าแล้วอะท่านก็แก่แล้วเนาะอายุมากท่านก็แบบไม่เหมือนเราไงคะท่านก็บอกแม่ลูกวันนี้แม่เหมือนจะเป็นลมแม่ต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องไปตากแดดเพราะแต่บ้านกบอะแม่ก็เลี้ยงไม่ได้เพราะแม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะทุกคน ชู คุณอำนาจกินข้าว กบก็นั่งจิบ น้ำองุ่น วันนี้กบไม่กินข้าวนะคะทุกคน แล้วก็กบแอบกินอันนี้ก่อนแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมกบกินกบทำกบก็กินก่อนไปแล้วนะทุกคนเพราะว่ากบอะไม่กล้า สามีบ่นไม่ใช่ว่าสามีบ่นสามีบอกว่าที่รักเธอรู้ไหมว่าทุเรียนกับแอลกอฮอล์มันไม่เข้ากันนะโอ้ยเขาก็รู้แหละเนาะคนเขากินแอลกอฮอล์เขาก็รู้แหละเนาะก็ไม่ใช่คนโง่นะสามีบอกที่รักเธอรู้หรือเปล่า กบจะพูดนิดนึงนะทุกคนเอาที่รักเธอรู้หรือเปล่าข่าวมันออกมาเนี่ยมันมีคนกินทุเรียนกับกินแอลกอฮอล์ <laughs> โอเคไปจริงๆแล้วค่ะให้ทุกคนดูคุณอำนาจกินข้าวนิดหน่อยแล้วก็นี่ มาค่ะทุกคนมากินน้ำองุ่นด้วยกันกับกบ